สวัสดีครับ
มันอ๋อย้ายสามหมื่นเก้าร้อย
ทุกคน ตอนนี้ก็จะพากันไปร้าน
เออสามแยกแล้ว
เบ็ดตกปลานะครับ
ร้อนไปทางนี้แล้ว
เพิ่งเลิกงานครับห้าโมงตกรถ <laughs> มาไม่ทันรถ บาท หนึ่งนาที โอ้ยก็เลยต้องเรียกแท็กซี่นะครับแต่ตอนนี้แท็กซี่ก็กำลังมาครับ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่มาอยู่เกาหลีหกปีครับ ยังไม่เคยไปร้านเบ็ดเลยครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
วัดเนื้อผมไม่ได้ม้วน
ไปกับพานเบียร์พานก๊อฟนะครับ
ม้วนไม่ได้ แต่ว่าเลยแต่ว่าเดี๋ยวมันหลอดแต่ว่าเรื่องไปรถ
แท็กซี่มาแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปก่อนครับ
ไปไหน
เดี๋ยวเจอกัน โอ้ย นี่ก็ลงรถแล้วครับกำลังจะเดินไปร้านเบ็ดต่อ
นี่ไหมรถไหม
ไม่อยากให้เราไปจอยไปไม่เนี่ย
ซื้อมาใส่ก่อน
ไหน เออว่ะ
นี่
ซื้อมอเตอร์ไซค์บ่
เจะอย่ามือหนึ่งมือสอง เอาเอาไฟมาสอบไม่นี่ก็ได้
ไป
นี่คลิปนี่ ไม่ยังขามได้สะพานไหม
ครับ
ไม่ได้ขาวไม่ซื้อ
เที่ยงกันแล้วครับ
ขาม
ร้านนี้มีไหม
โอ้
ร้านเบ็ดยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าลงแท็กซี่ก่อน เดินอีกประมาณครึ่งกิโล โอ้ย
บอกของพี่
ออกกำลังกายไปในตัว
นี่แหละ ห่อนน้ำถึงรถเรากับห่อน
โอ้ ฮะ
เปิดกระจกลงเลยยานเราหนาวเลย
เมา เมารถตลอดเลย
มันฮ้อนเราเปิดฮ้อนพูดมันได้เมา
ซื้อเบียร์
เออ พูดถูก
ซื้อเบียร์
เออ เขาท่า
แกเมา
ครับนี่ครับ
รถ ซ่อมพอไปดิ
อ๋อมันเลยไปจอดรอ
다음 신호에 건너세요.
นี่ครับ ก็
นี่ดิ
มาถึงร้านเบ็ดแล้วนะครับทุกคน
นี่
นี่ไง ก็นี่แหละร้านนี่แหละ
นี่ไหม
ร้านไหน มาซาจิ นี่ครับทุกคน ถึงละ
ไอ้โอ้
จะมีอุปกรณ์มากบอ
คนหลายวะ
ร้านเบ็ดครับ
โอ้คนหลาย
หลาย นี่ไง เอ็น เอส ที่ผมซื้ออะ ยี่ห้อนี่แหละ โอ้โห เบ็ดเยอะมาก ปลาอันนี้สวยว่ะ
งามเนาะ ไปถามแล้วก็ทายได้
สี่หมื่นเอง สี่หมื่นแปด
ฮะ
สี่หมื่นลดราคา
อ๋ออันนี้อาบู
อาบู
ไหน
นี่ดิ
อาบู
อันนี้ตกทะเล แสนห้า
อาบู
ว้ยอันนี้สวยอ่ะ ของเกาหลีเนี่ย
อันนี้สปิน
สี่หมื่นเอง สปินอะไร เบส
สปิน
ฮะ <laughs> คนหนึ่งหันดูหมดแล้ว
ไปมันใหญ่โพด
ไหน
มันดีเงี้ยปลอมเงี้ยเบาบ่ดีเรื่องผมเลย ดีเงี้ยเบาบ่ดี
โหครับทุกคน
ไปเรียกชอบหลีดนี้กันนะ
รู้สึกปลายางไงเห็น
เอาอีกเรียกเป็นไง
นี่ไง เดี๋ยว
อู้นี่ เดี๋ยวดูจอ ไปชอบหลีดอ่ะ
นี่ยาจิกครับ นี่นี่นี่
ห้าพัน สามสิบแปดกรัม
ใหญ่เกิน โอ้นี่
ที่สุด
บัดเบ็ดบัดเบิดเลย
โอ้กระเป๋าโคตรงามว่ะ ดูสิ กระเป๋าโคตรงาม
โอ้โหเยอะมากครับอุปกรณ์
ต้องมีอย่างผม อู้เยอะเยอะป่า
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนผมจะซื้ออยู่ นี่ไง เอ็น เอส เนี่ยที่ว่าซื้อไปเนี่ย โคตรสวยอ่ะ
ยางว่ะ
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
เสือ
แสนสี่
เสือ
เนี่ยมันลดราคา
อืมราคาหนึ่งแสนสี่ เยอะ สามหมื่น
มากบยาง
นี่เดียวมาก
โอ้นี่นี่นี่ตัวนี้อยู่นี่ สองหมื่นใช่ไหมของแท้ว่ะ
แพงเกิน มีจำนวนเขียน
โอ้ยมีแต่เหยื่อสวยๆเลยครับแต่ว่า
แปดพัน
ราคา ก็ราคาเท่าๆบ้านเราเลยของแท้ เดี๋ยวเดินดูแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ เออคือผมซื้อ ของเยอะมากครับ หึ อุ้ยกระเป๋ามีแต่สวยๆเลยวะ โอ้ยอันนี้โซนคันเบ็ดครับ มันมีแต่ยี่ห้อ เอ็น เอส เนี่ย ยี่ห้อเกาหลี มั้ง เนี่ยพันลายเอ็กคอร์ดด้วย เหยื่อปลาถูกๆอยู่นี่ นี่สองพันห้านึง
หลอกอยู่
มึงหลอก
นี่ สองหมื่นห้าสองพันห้านี่
ของปัญหา
เอ้ย
นี่
นี่ดิเขียดอ่ะ
เอาไปวะ เปิดทวง
นี่สองพันอยู่นี่
มึงหลอก อะไร ไม่ใช่หนูนะ
สิบแปดกรัม
กล้องดำกล้องหน่อยไม่ห้าม
รอเลย
นี่ จะสั่ง
นี่เอาสองพันเอง นี่ แต่ว่ามันไม่มีแต่ขอ
เดี๋ยวของไร ขอโทษ
กรึกกรึกกรึก กรึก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 อันไหนดีวะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากร้านเบ็ดร้านแรกแล้วนะครับของอ่ามันไม่ค่อยมีของเยอะสักเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นเหยื่อยางครับ แล้วก็พวก ก็มีหลากหลายเหยื่ออยู่ครับแต่ว่า ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ราคาก็สูงอยู่ครับในเกาหลี เพราะว่ามันมีแต่ของแบรนด์ครับของจีนไม่ค่อยมีครับ ส่วนมากของจีนจะสั่งในคูปังเอาครับ เดี๋ยวก็จะพากันไปอีกร้านหนึ่งครับร้านอีกข้างหน้าครับ อีกกิโลอีกหนึ่งกิโลกว่าครับเดินไปครับ ไปเดี๋ยวไปดูร้านที่สองครับว่าจะมีของเยอะไหมเพราะว่าน้องก็จะซื้อ ฮะ เพราะว่าพรานเบียร์ก็ จะมาซื้อรอกซื้ออุปกรณ์ตกปลาครับไม่ค่อยเอามาตั้งโชว์เท่าไหร่ครับมัน เราไม่สามารถ รู้ได้ว่ามันเป็นตัวไหนบ้างมีเป็นบางรุ่น ไปดูร้านหน้าดีกว่าไป กิโลกว่าครับทุกคน <laughs> เดินมาโอ้เหงื่อออกเลยขนาดหนาวหนาวเหงื่อยังออก เกาหลีตอนกลางคืนครับ อันนี้ร้านเล็กแต่ว่าของถูก ถูกตรงไหน
เปิดแสง
ไหนไปดูหลอกอะ
หาพอ เดี๋ยวนี่ที่หลัง เลยมีหน่อยเดียว ร้านนี้ของฟูจิอ่ะ ของฟูจิ แพงหน่อย
ฟูจิเหยื่อจิกไอ้คันจิก อันนี้มีแต่คันทะเลเนี่ย
เออ
ได้ยังที่ละกัน
บอก ต้อง ตอนนี้ก็กลับแล้วครับทุกคน ของ ไม่ค่อยมีครับของน้อยมากเลย น้อยกว่าร้านแรกอีกครับ เหมือนเขาไม่ค่อยเอาของมาลงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าสั่งในคูปองในแอปของเยอะกว่านี้ ก็คือมาให้รู้ครับ เพราะว่า คิดว่า หน้าร้านของจะเยอะกว่าในแอปในอะไรให้เพราะว่าเราจะได้มี จะได้เห็นตัวจริงแล้วก็เลือก ได้ แต่ว่าพอมาร้านแล้วก็ของก็ มีน้อย <laughs> มีให้เลือกน้อย อันนี้ก็กลับแล้วครับเดี๋ยวไปสั่งเอาในแอปดีกว่า มีให้เลือกเยอะแยะ พรานสองคน ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เลยครับของของมีให้เลือกน้อย เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้องครับเดี๋ยวจะได้ ดูว่าได้อะไรมาบ้าง บ๊ายบายครับ
อืม
ข้างนอกกับครอบครัวไปกับไปบ่ได้แล้ว
เอากันเลย
มี มีมีกับข้าวเนาะ